สวัสดีครับคุณผู้ชมผมโหลดเกม Roblox ได้แล้วเย้แต่ตอนนี้ไม่เห็น อีขี่ได้เร็ว โอเคแต่ว่าข้อเสียมันก็คือมันหันกล้องไม่ได้มันต้องกดตรงนี้ มันต้องอุ๊ย หันกล้องไม่เป็นแล้วก็เดินตรงไป ได้ด้วย ดูด้วย กด reset กด reset เกิดไหม reset ตายบึ้ง ปลึงปลึง ไม่ครับ ไม่ครับ เปิด ไปนะครับ เหมือนเดิม คลิปเพื่อเคลื่อนไหวทำไมไม่เห็นจะได้เลย โอ้ยต้องกดตรงนี้ มันเนี่ยเด็กติดด้วย ซิกลาซิกลาบุยซิกลาบูซิกลาบุยเนอะข้อเสียก็คือผมพิมพ์กับเพื่อนไม่ได้ แล้วผมรู้อีเมลแม่แต่ว่าผมจำไม่ได้แล้ว วิยา ไอ้ยะ เกือบไปแล้ว หัวตัวเองแม่มเลย ไอ้เรื่องนี้อันนี้อันนี้ ด้วยด้วย เฮ้ยโอ้ยนี่ไงชื่อตัวเอง ตรงนี้ ผมขอออกจากเกียร์ก่อน เฮ้ย มาเย็นเล่นมาเย็นอะไร บักจิกเนื้อจะปักเนื้อ
เอ้ ย ตอนนี้ดีกว่าวะ
ผมขอเลือกเกมหน่อย ภูมันยากมากเลยอะเจ้าตัวบู เห็นว่าเคยเล่นแต่ว่าโคตรจะยากเลยตายตลอด ไปที่กบเล่นแหลมเล่นอะดีกว่า ไปที่กบเล่นหลามเล่น อากูอากูสยาอากูเก่งกับสยา
อ่านเหมือนทางเอ้ยห่อยังไง
เข้ามาแล้ว มาโหลด โดด คุณอาจต้องการแว่นตาบางอย่าง
ฝนตกปะเนี่ย
ไม่รู้
ใช่ไหม อืม อืม
แว่นขยาย โอ้ว่ะแต่ไม่มีที่พิมพ์ดีกว่า โอ้ย ลืมไปเลยครับคุณผู้ชม ต้องเมียผมก็ชนะหมดแล้วอะ ผมก็หา เนี่ย มันใช้ยาก ต่อยมันต่อยมัน
โอ้ยเอ้ย
ตีตูดพ่อ มาแล้ว กระโดด อะไร โอ้ย จริงไม่ตั้งใจ ต้องใจมุง แต่นึกว่าเตยผ่านชิวๆเสร็จแล้วไม่ใช่ นู่นนี่สินี่ โยโย่นี่ คุยกด กดตัวใหญ่ได้ไง เล่นอาราตี้เฮฟในคอมกัน แล้วกัน ได้ บายบายเจอผมเล่นเกมในคอมเนี่ย บายบายเจ็บเจ็บ